بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين <clears throat> سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم زدنا علما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم آمين. <clears throat> وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين: أيها الولد، النصيحة سهل والمشكل قبولها لأنها في مذاق متبع الهوى مر إذ المناهي محبوبة في قلوبهم. <clears throat> والحمد لله. <clears throat> สำหรับค่ำคืนนี้เรากลับมา ถอดบทเรียนนะ <coughs> วิเคราะห์ถึงบทเรียน ที่ซุ่มซ่อนอยู่ภายใต้คำสอนของท่านอิหม่ามอัลฆอซาลีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ในจดหมายฉบับหนึ่งของท่าน นะที่ท่านได้เขียนให้แก่ลูกศิษย์ของท่าน เพื่อเป็นการตอบปัญหาตอบมัสอะละห์ และเพื่อสนองตอบต่อความต้องการในเรื่องราวทางข้อมูลทางวิชาการที่ลูกศิษย์คนนี้เนี่ย ได้ยื่นเรื่องมาอย่างท่าน ภายใต้จดหมายนะที่มีนามว่าริซาละห์อัยยุฮัลวะลัด <coughs> เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นเราได้รับฟัง นะแล้วก็ได้ทำการเปิดจดหมายของท่านอิหม่ามฆอซาลีในประเด็นแรกก็คือ ประเด็นของการที่อิหม่ามฆอซาลีนั้นได้หยิบยกหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพื่อที่จะทำการ เป็นปฐมบทในการนะซีฮะห์ต่อลูกศิษย์ของท่าน นะจากหะดีษของท่านนบีที่บอกว่า อาลามะตุอิรอดิลลาฮิตะอาลาอานิลอับดิอิชติฆาลุฮุบิมาลายะนีฮิอิลาอาคิริลหะดีษ ซึ่งเป็นหะดีษที่ เป็นเสมือน <coughs> สิ่งที่จะ เป็นตัวชี้วัด ถึงกำไรแล้วก็ความขาดทุนที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา เราพอที่จะ สามารถในการที่จะ หาเครื่องมือในการวัดว่าณเวลานี้ปัจจุบันของเราเนี่ย เรากำลังอยู่ภายใต้พระเมตตาแห่งพระองค์ที่จะนำเราไปสู่ความ ผาสุกในชีวิตหลังความตายหรือเรากำลังอยู่ในความโกรธกริ้วของพระองค์ซึ่งที่จะนำพาเราไปสู่ความอัปยศในชีวิตหลังความตายนั้นก็สามารถที่จะรู้ได้จากปัจจุบันขณะในการใช้ชีวิตของเรา และตัวบ่งชี้ หรือมาตราที่ใช้ในการวัดได้อย่างดีก็คือการที่เรานั้นอิชติกอลอยู่กับเรื่องใดในแต่ละวัน อิชติกอลก็คือการที่เราสารวน การที่เราหมกมุ่นการที่เราเสียเงินเสียเวลาเสียร่างกายเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อมันเนี่ยไอ้มันตัวนั้นน่ะคืออะไร ถ้ามันตัวนั้นคือความไร้สาระแสดงว่าเรากำลังอยู่ ภายใต้ ความโกรธกริ้วของพระองค์ที่พระองค์กำลัง ผินพระเมตตาของพระองค์นั้นออกจากเรา แต่ถ้าหากว่าไอ้มันตัวนั้นเนี่ย มันคือสิ่งที่มีสาระ สิ่งที่มันเป็นคุณูปการทางด้านศาสนาสิ่งที่จะนำพา เราไปสู่การสร้างวิวัฒนาการในการเป็นบ่าวหรือ เจริญเขาเรียกว่าเป็นการเจริญวัยเจริญพันธุ์ในเส้นทางของการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาแล้วเราก็แสดงว่าเราเป็นบุคคลหนึ่งที่กำลังอยู่ภายใต้พระเมตตาของพระองค์ที่วันหนึ่งอินชาอัลลอฮ์เราจะไปบรรลุ สู่การได้รับความผาสุกในชีวิตหลังความตายนะอันนี้ก็เป็นบทสรุปจากบทเรียนจากนาซีฮะห์ของท่านอิหม่ามกอซาลีที่ท่านได้ทำการ เปิดปฐมบทนะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ภายหลังจากนั้นนะท่านอิหม่ามกอซาลีได้กล่าวแก่ลูกศิษย์ของท่าน ว่าอัยยุฮัลวะลัดโอ้ลูกเอ๋ย <coughs> ดูคำนาซีฮะห์ที่สองท่านสอนอะไร โอ้ลูกเอ๋ยอันนาซีฮะตุซะฮลุน แกบอกว่าการนาซีฮะห์นั้น การตักเตือนเนี่ยแกบอกว่ามันง่าย เจ้าต้องการขอคำตักเตือนใช่ไหมล่ะไม่ยากเลย คำตักเตือนคำนาซีฮะห์เนี่ย จะเตือนคนอื่นหรือจะรับฟังคำตักเตือนหรือจะอ่านคำตักเตือนเนี่ยยากไหมไม่ยากซะฮลุนมันคือสิ่งที่ง่าย วัลมุชกิลูแต่ไอสิ่งที่มันยากและเป็นปัญหานั้นคือกอบูลุฮะกอบูลุนนาซีฮะห์ก็คือการตอบรับ หรือปฏิบัติตามต่อคำนาซีฮะห์เหล่านั้นต่างหากนี่คือสิ่งที่ยาก วันนี้เราเป็นนักวิชาการใครคนหนึ่งเข้ามาหาเราแล้วบอกว่าช่วยนาซีฮะห์หน่อยการที่เราจะนาซีฮะห์คนอื่นนั้นง่ายไม่ยากเลย แต่การที่คนนาซีฮะห์คนอื่นจะเอาสิ่งนั้นมากอบูลกับตัวเองมาปฏิบัติกับตัวเองหรือผู้ที่รับฟังคำนาซีฮะห์จะเอานาซีฮะห์อันนั้นไปปฏิบัติแก่ตนนั้นอันนี้แหละคือสิ่งที่มันเป็นมุชกิลปัญหาก็คือความยุ่งยากมันอยู่ตรงนี้ พูดนะง่ายแต่วัลมุชกิลุกอบูลุฮาการจะเอาสิ่งนี้ไปปฏิบัติสิมันยาก เพราะเหตุนี้นักพูดจึงเยอะกว่านักปฏิบัติ ใช่ไหม นักพูดน่ะ คนที่เก่งทางด้านการพูดเก่งทางด้านการอธิบายเก่งทางด้านการยกตัวอย่างมีเยอะกว่าบุคคลที่เก่งในเรื่องของหลักปฏิบัติ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาปฏิบัติเก่งเขามักจะพูดไม่เก่งคนที่มักจะพูดเก่งคือคนที่มักจะปฏิบัติไม่ค่อยได้ นะแต่บางที การปฏิบัติมันก็สามารถที่จะทำให้เรานั้นเก่งขึ้นทางด้านทฤษฎี นะก็มีความเป็นไปได้ เช่นเรื่องราวอามานต่างๆที่เราเรียนรู้มาที่เราศึกษามาถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติเนี่ยเราก็จะรู้แค่ทฤษฎีแบบผิวเผิน แต่ถ้าเราลงมือปฏิบัติ มันจะทำให้เราสามารถที่จะบรรลุไปสู่ความเข้าใจในทฤษฎีที่มันล้ำลึกอีกไปในระดับหนึ่ง อย่างเช่นว่าคนคนหนึ่งเนี่ย เรียนรู้ในเรื่องของการอะไรเขาเรียกขัดเกลาหัวใจจากความโกรธ หรือคนคนหนึ่งเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านต่อนับสู่อารมณ์ของตัวเอง หรือคนคนหนึ่งเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแผ่ความรักแผ่เมตตาให้แก่คนรอบข้างเหล่านี้คือสิ่งที่ศาสนากำหนดทั้งสิ้น แต่ถ้าเขาไม่เคยระงับความโกรธของตัวเอง ไม่เคยระงับนับสูของตัวเองไม่เคยฝึกหัวใจในการแผ่ความเมตตาให้แก่คนรอบข้างเนี่ยเขาจะไม่มีทฤษฎีใดในการแนะนำให้คนอื่นสร้างความรักนั้นได้เลย เขาจะมีแค่เพียงว่าอย่าไปโกรธเขาจะมีแค่เพียงว่าอย่าตามนับสูเขาจะมีแค่เพียงว่ารักกับคนรอบข้างแต่เขาไม่สามารถที่จะวาดเส้นทางว่าทำอย่างไรให้รักคนรอบข้างทำอย่างไรให้เราสามารถจะปลดล็อกความโกรธทำอย่างไรที่จะทำให้เราปลดล็อกในเรื่องของการตามนับสูตัวเองเราจะไม่สามารถอธิบายได้ทำไมล่ะก็เพราะเราไม่เคยไป เห็นไหมเราไม่เคยไป สถานที่ที่เรารู้ทฤษฎี จากแผนที่จากเรื่องเล่ามันไม่เหมือนกับสถานที่ที่เรานั้นเคยไปเราจะเล่าไม่เหมือนกัน ถ้าเรารู้จากอินเดียจากอะไรการอ่านในเว็บไซต์โน่นนี่นั่นเราก็จะเล่าได้เฉพาะเรื่องราวเหล่านั้นใช่ไหม แต่เราลองมาอินเดียด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องไปเปิด Google เลยไม่ต้องไปอ่านในหนังสือเล่มไหนเพียงแค่วันแรกที่ถึงในประเทศอินเดียเราก็รู้แล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้นเรื่องนี้สามารถที่จะเล่าต่อและก็กล่าวขานได้อย่างถึงพริกถึงขิงเพราะอะไรเพราะเขาเดินทางมาเองเขาปฏิบัติมาเอง นี่แหละฉันใดก็ฉันนั้นความต่างระหว่างการเรียนรู้ทางด้านทฤษฎีที่ไม่ปฏิบัติกับ การลงมือปฏิบัติ แล้วมันจะได้ทฤษฎีกลับมาหาตัวเรา ฉะนั้นตรงนี้อิหม่ามกอซาลีจึงกล่าวเป็นขั้นเบื้องต้นว่าลูกศิษย์เอ๋ยหรือลูกเอ๋ย การจะเตือนผู้อื่นหรือการจะรับฟังหรือการจะอ่านคำนาซีฮะห์เนี่ยมันคือสิ่งที่ง่ายแต่ว่าวัลมุชกิลุกอบูลุฮาสิ่งที่ยากก็คือการเอานาซีฮะห์เหล่านั้นไปประพฤติและปฏิบัติใช้ตรงนี้ต่างหาก คือสิ่งที่ยาก ทำไมล่ะลิอันนะฮา เพราะว่า ไอ้คำนาซีฮะห์นั้น คำตักเตือนเนี่ยนะ ฟีมาซากีมุตตะบิอิลฮาวะมุรรุนมุรรุนคือคอบัรของอันนะ ลิอันนะฮะเพราะว่าไอ้ การนาซีฮะห์เนี่ยคำตักเตือนเนี่ย คำว่ากล่าวหรือคำชี้ทางคำแนะนำนาซีฮะห์เนี่ยแปลได้หมดเลย บางทีนาซีฮะห์หมายถึงคำสอนบางทีนาซีฮะห์แปลว่าคำเตือนบางทีนาซีฮะห์แปลว่าคำดุ บางทีนาซีฮะห์มันแปลว่าการชี้แนะแนวทางการเสนอแนะการให้การแนะนำความหมายอยู่ในความหมายของคำว่านาซีฮะห์ทั้งหมดเลย เพราะว่าไอการนาซีฮะห์ตัวนี้เนี่ยฟีมาซากิ มาซากซากอยะซูกุซากอนเนี่ยมันจะแปลว่าลิ้มรสมาซากเป็นมัสดัรมีมีฟีมาซากิมุตตะบิอิลฮาวาถ้าตามรสชาติ ของบรรดากลุ่มคนที่มุตตะบิอิลฮาวาบุคคลที่ปฏิบัติตามต่ออารมณ์ใฝ่ต่ำนับสูของตัวเองเนี่ยนะมันมุรรุนมันขมขื่นเหลือเกิน นะแกบอกว่าคำนาซีฮะห์เนี่ย มันจะขมมากสำหรับใคร ฟีมาซากิมุตตะบิอิลฮาวาสำหรับ รสชาติของบรรดาบุคคลที่เขามักจะคล้อยตามต่ออารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเอง คนที่ชอบตามนับสูตัวเองมักจะไม่ค่อยฟังคำนาซีฮัตมักจะไม่ฟังคำแนะนำมักจะไม่ฟังคำสอนมักจะไม่รับฟังคำเตือนเพราะมันขมในความรู้สึกของเขา ทำไมล่ะก็เพราะว่านาซีฮะห์นั้นมันคือสิ่งที่สวนทางต่อนับสูแต่เขาเนี่ยคือมุตตะบิอิลฮาวาคือผู้ที่คล้อยตามต่ออารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่มันสวนความต้องการของเขาเขาจึงแบะปากเวลาฟังนาซีฮะห์ เขาจึงไม่รู้สึกรู้สาในการที่จะฟังเขาเบื่อที่จะไปฟังเพราะอะไรเพราะมันสวนทางกับชีวิตของเขา นี่คือลักษณะหนึ่งที่อิหม่ามกอซาลีบอกว่ากลุ่มคนที่มักจะไม่ค่อยรับฟังนาซีฮะห์คือกลุ่มคนที่เอาอารมณ์ของตัวเองนั้นเป็นใหญ่ คนที่ชอบตามนับสูตัวเองมักจะไม่ฟังคำนาซีฮะห์นะจะไม่เงี่ยหูฟังคำนาซีฮะห์ ทำไมล่ะมีอิลละห์ของมันอีก อิซิลมานาฮีนั่นก็เพราะว่าบรรดาสิ่งต้องห้ามต่างๆทั้งหลายมานาฮีเนี่ยจะมาจากคำว่ามันฮียุนนะฮายันฮานะยันฟะฮุวนาฮิน ฟะซากะมันฮียุนมันฮียุนแปลว่าสิ่งที่ถูกห้าม อิซิลมานาฮีนั่นก็เพราะว่าบรรดาสิ่งที่ต้องห้ามต่างๆทั้งหลายนั้นมะฮบูบะตุนฟีกุลูบิฮิมมันเป็นที่ปรารถนานักแลสำหรับจิตใจของพวกเขาเหล่านั้น นะ จิตใจของบรรดาบุคคลที่มุตตะบิอิลฮาวาคือบุคคลที่คล้อยตามต่ออารมณ์และความต้องการของตนนั้น จะมะฮบูบะห์ จะรู้สึกว่ามันเป็นที่รักสำหรับเขาต่อบรรดาสิ่งที่มันต้องห้ามทั้งหลายเหมือนที่เขาบอกว่า สิ่งฮารามนั้นมักจะฮารอย ของฮารามนั้นฮารอยนักเล นี่แหละเพราะอะไรมันมะฮบูบะตุนฟีกุลูบิฮิม มันเป็นที่รักมันเป็นที่ปรารถนามันเป็นที่ชื่นชอบในหัวใจของบรรดาบุคคลเหล่านั้นกุลูบิฮิมคือใครฮิมก็คือมุตตะบิอิลฮาวาผู้ที่คล้อยตามต่ออารมณ์และนับสูของตัวเองอยู่เสมอ เพราะเห็นอีเขาจึงมักไม่ค่อยอยากจะฟังหรอกในเรื่องการเรียนในเรื่องคำนาซีฮะห์ในเรื่องคำตักเตือนในเรื่องโน่นนี่นั่นต่างๆเพราะเมื่อฟังไปแล้วเนี่ยเขาจะได้รับทฤษฎีที่มันสวนทางกับวิถีปฏิบัติของเขานั่นเอง เนี่ยแกบอกลูกศิษย์แกบอกลูกของแกอย่างนี้แล้วทีนี้แกบอกต่อไปว่าอาลัลคูซูซีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะอาลัลคูซูสโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันก